สวัสดีครับ รายการเปิดกล่องพระใหม่วันนี้ก็จะเสนอ เหรียญพระใหม่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ จะนำเสนอ เหรียญพระอะไรนะครับ ก็ติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ วันนี้นะครับ รายการเปิดกล่องพระใหม่ก็จะขอนำเสนอ เหรียญพระยอดขุนพลนะครับ รุ่นแรกวัดอัคคารามนะครับ ตำบลอัคคะคำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นเหรียญ สร้างในงานกฐินเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมานำเสนอ เกี่ยวกับรายการเปิดกล่องพระใหม่อีกเช่นเคยนะครับ ลองแกะออกมาชมพร้อมกันนะครับ ว่าจะเป็น เนื้ออะไรนะครับ รายการเปิดกล่องพระใหม่นะครับ ก็ได้เช่ามานะครับ เช่ามาก็ถือว่าเป็นเหรียญพระใหม่นะครับ ที่ ยังไม่ ค่อยที่จะได้เล่นหากัน รูปแบบในการสร้างนะครับ ก็จะเป็นศิลปะ อยุธยานะครับ ศิลปะอยุธยาถ้าพูดถึงเรื่องพระยอดขุนพลนะครับ เราก็จะนึกถึง พระกุนะครับ พระกุ ต่างๆ แต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีก็ พัฒนานะครับ ก้าวกระโดดนะครับ ก็สามารถนำมาเป็นรูปหล่อนะครับ ปั๊มเป็นเหรียญได้นะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญพระยอดขุนพลวัดอัคคารามนะครับ ดูรูปแบบศิลปะของเหรียญแล้วมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เนื้อที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเนื้อ เด็กน้ำพีนะครับ เด็กน้ำพีนะครับ หมายเลข22นะครับ ก็ถือว่าเป็นหมายเลขที่ สวยเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะ ขององค์พระนะครับ ก็ นั่งขัดสมาธินะครับ ก็มีซุ้ม ล้อมรอบนะครับ เป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับ ถือว่าเป็นศิลปะ ที่สวยสดงดงามไปทีเดียวนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็น เสียนะครับ เป็นเสียข้างล่างก็จะเป็น ปืน ไขว้ดาบนะครับ ปืนไขว้ดาบนะครับ รุ่นนี้ก็จะพิเศษนะครับ พิเศษ เป็นการสร้าง ในงานกฐิน เช่นเดียวกันนะครับ สมทบทุนนะครับในงานกฐิน ของวัดอัคคารามนะครับ ก็ ถือว่ามีความสวยงามนะครับ ลองแกะออกมาดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ชมไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้นะครับ แกะแล้วมีความสวยงามเลยทีเดียวครับ ศิลปะที่งดงามนะครับ นี้เป็นเนื้อ เด็กกับ เด็กน้ำพีนะครับเด็กน้ำพีนะครับ ขออภัยนะครับที่ อาจจะพูดผิดสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเนื้อเด็กน้ำพีนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ทีนี้มาลองดูเนื้อหาขององค์พระบ้างครับ เนื้อหาขององค์พระนะครับ หน้าคมนะครับหน้าคม หน้าคมนะครับ ร่องลึกนะครับลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญปั๊ม ร่องลึกนะครับ ร่องลึกนะครับ มีความชัดเจนนะครับมีความชัดเจน โอ้นะครับจมูกโด่งชัดเจนซุ้ม มีร่องลึกนะครับ ดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะหนานิดนึงนะครับ เหรียญหนา นะครับ ก็จะมีรอยตะไบตกแต่งนะครับ รอยตะไบตกแต่งนะครับ รอยตะไบตกแต่ง นะครับ หมายเลขก็คือหมายเลข22นะครับถือว่าเป็นเลขสวยนะครับ เสีย ถือว่าสวยเลยทีเดียวแล้วก็มียันนะครับ ข้างบนก็จะเขียนว่า นะครับ2564นะครับพระยอดขุนพล มหาปราบคงกระพันนะครับ แล้วก็ตอกด้วยโค้ดตัวนะนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่าวัดอัคคารามนะครับ ตำบลอัคคะคำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็ ถือว่าเป็น สัญลักษณ์นะครับ ของเหรียญในที่ก็คือ ปืนไขว้ดาบนะครับ รุ่นนี้ก็ ถือว่า สร้าง มาอย่าง เขาเรียกว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับน่าสะสมนะครับเป็นพระที่สวยงามน่าสะสม นะครับ ถ้าจะมองถึงตำหนิอีกนะครับตำหนิหรือตำแหน่ง หรือจุดตายจุดเด่นของพระใหม่ขององค์นี้นะครับ จุดตายนะครับก็ง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆก็คือนะครับ โค้ดนะครับตัวนะนะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ตัวนะนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือใบหน้านะครับสังเกตใบหน้านะครับ ถ้า ใบหน้าก็จะเป็นจุดอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถือว่า เหรียญหนานะครับ ร่องลึกนะครับ แล้วก็รอยตะไบตกแต่งด้านข้างนะครับ เหรียญก็หนาแต่เหรียญก็ยัง มีรอย ปริ้นนะครับ มีรอยปริ้นออก นะครับ ก็ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ ท่านใดที่ อยากสะสมนะครับก็ ติดตามได้ใน กลุ่ม บารมีพระเจ้าใหญ่นะครับหรือ วัตถุมงคล ของวัดอัคคารามและวัดโสรารามนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเด็กกะพินะครับ เด็ก น้ำพีนะครับเด็กน้ำพีนะครับ ก็จะมีรอยผุดขึ้นแบบนี้นะครับ รอยผุดนะครับ รอยผุด ด้านหลังก็จะมีเช่นกันครับ ก็จะอาจเป็นการผสมมวลสารนะครับของเด็กนะครับ เด็กน้ำพีก็ เป็นเด็กที่ ถ้าพูดถึงใน สมัยอยุธยาก็สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ท่านใช้ เด็กน้ำพีนะครับ นำมาตีเป็นดาบนะครับ เป็นอาวุธนะครับเป็นอาวุธคู่กายของนักรบนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาจนมาถึง กรุงธนบุรีนะครับเด็กน้ำพี ถือว่าเป็นเด็กที่ มีความเขาเรียกว่ามีพุทธคุณนะครับมีพุทธคุณ มีพุทธคุณอีก เป็นมวลสารที่มีพุทธคุณเช่นเดียวกัน นะครับ ก็รายการเปิดกล่องพระใหม่ก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ จะเป็นเหรียญอะไรนั้นก็โปรดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม